ประทีปคือเครื่องมือส่องเดินทางในเวลากลางคืนของคนโบราณ แต่ธรรมะเป็นประทีปส่องทางชีวิตทั้งกลางวันทั้งกลางคืน จากหนังสือไตรลักษณ์สอง หลวงพ่อดู่พรหมปัญโญ พระผู้จุดประทีปในดวงใจ เรื่อง รูปธรรม นามธรรม ปัจจุบันมีการทำสมาธิกันทั่วไป ไม่ว่าข้าราชการพ่อค้าประชาชน นิสิตนักศึกษา ซึ่งหลวงปู่มั่นภูริทัตโตท่านเคยกล่าวไว้ว่า หลังกึ่งพุทธกาล สำนักวิปัสสนากรรมฐานจะเกิดขึ้นเหมือนดอกเห็ด ผู้ที่จะเข้าไปศึกษาต้องมีวิจารณญาณว่า การสอนเป็นเพื่อการพัฒนาจิตหรือไม่ ดังที่หลวงพ่อเคยกล่าวว่า ทำแล้วโลภ โกรธ หลง ลดลงหรือไม่ เมื่อมีการตั้งสำนักเกิดขึ้น ย่อมมีการกำหนดระเบียบปฏิบัติข้อวัดต่างๆ ไว้ในแต่ละแห่ง ที่เราเรียกว่ารูปแบบ เช่น การนุ่งขาวห่มขาว การกินมังสวิรัติเป็นต้น หลวงพ่อท่านบอกว่า ถ้าเป็นวิธีที่พระพุทธเจ้าวางไว้ดีทั้งนั้น ท่านไม่ให้กล่าวร้ายป้ายสี เพราะท่านพูดว่าคนดีไม่ตีใคร บางครั้งมีผู้มาขอความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้จากหลวงพ่อดังนี้ ผู้ถาม ถ้าจะมาปฏิบัติกับหลวงพ่อ ต้องเตรียมตัวอะไรมาด้วยครับ หลวงพ่อ เตรียมใจ เตรียมจิตมาให้ดี ผู้ถาม ไม่ต้องนุ่งขาวห่มขาวใช่ไหมครับ หลวงพ่อ แต่งอะไรมาก็ได้ ไม่จำเป็น ผู้ถาม แม้แต่ดอกไม้ธูปเทียน หลวงพ่อ มีก็เอามา ไม่มีก็ไม่ต้อง เรากล่าวว่า พุทธัง ธัมมัง สังฆัง ชีวิตตังเมปูเชมิ นี่เราก็เอาชีวิตบูชา พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์แล้ว ผู้ถาม การกินมังสวิรัติจำเป็นไหมครับ หลวงพ่อ เรื่องการไม่กินเนื้อสัตว์ มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้ว คือพระเทวทัตเคยขอพระพุทธเจ้า แต่ท่านไม่อนุญาต ดีชั่วอยู่ที่จิตท่าน กลัวลำบากญาติโยม ในการทำวัดสวดมนต์ของพระจะมีการพิจารณาอาหาร บิณฑบาต เสนาสนะ และจีวรรวมอยู่ด้วย ที่เรียกว่าบทปฏิสังขาโย เพื่อไม่ให้พระคิดอยากได้ในสิ่งเหล่านี้ ทั้งนี้เป็นเพียงเพื่อการประทังชีพ ในการบำเพ็ญคุณธรรมต่อไป ดังคำพูดหลวงพ่อที่ว่า อยู่โลกก็ต้องกิน หลวงพ่อ อาจารย์แด ท่านเคยบอกข้า ตอนที่ข้าไปนวดให้ท่านว่า เป็นพระต้องระวังนะคุณ ถ้าไม่ไหว้พระสวดมนต์ ตายไปก็ต้องไปเกิด เป็นควายแก่ให้เขาใช้งาน ท่านเคยบอกด้วยนะว่า ควายแก่ ผู้ถาม การบิดเบือนพระพุทธพจน์ของพระพุทธเจ้า เขาว่าเป็นการทำลายศาสนา เหมือนกับตัดคอพระพุทธรูปทีละองค์ หลวงพ่อ พระเทวทัตมีอิทธิฤทธิ์เหาะขนาดเหาะได้ ยังไปนรกเลย แล้วคนที่ยังเหาะไม่ได้จะไปไหน หลวงพ่อ ผู้ถาม ลูกศิษย์ ลูกอธิษฐานไว้ว่า ต้องถือศีลแปด แต่กลัวจะหิว เพราะไม่ได้กินข้าวเย็นครับ หลวงพ่อ เปลี่ยนจากข้อสาม เป็นอพรหมจริยาก็ได้ นี่เป็นศีลห้า แบบอุกฤษ ถือเป็นเพศพรหมจรรย์ ผู้ถาม เดี๋ยวนี้คนใจบาปตัดเศียรพระพุทธรูปไปขายต่างประเทศ หลวงพ่อ อีกหน่อย ศาสนาพุทธ จะไปปรากฏในต่างแดน ตอนนี้ ไปในส่วนของรูปธรรม ต่อไปจะปรากฏในส่วนของนามธรรม จะมีการปฏิบัติกันมากขึ้นกว่านี้ ผู้ถาม ทางรัสเซียเขาว่ากันว่า ปฏิบัติเกินไป จากอเมริกาหลายสิบปี แต่เขาใช้ในด้าน วินาศกรรม เพราะเรดาร์จับไม่ได้ไม่บาปหรือครับ หลวงพ่อ ให้เขาทำไปเถิด อีกหน่อยเขาพลิกจิตได้ก็ดีเอง ผู้ถาม ทำไมต้องห้อยพระ ไม่ต้องใช้ได้ไหมครับ หลวงพ่อ กำลังใจของคนไม่เท่ากัน เรามีเวลาเผลอ เพราะไม่ใช่พระอรหันต์ ถ้าจิตเป็นพระ ไม่ต้องใช้ก็ได้ แต่ถ้าทำเป็นแล้วก็ไม่ต้อง ผู้ถาม บารมีพระช่วยได้จริงหรือไม่ หลวงพ่อ ถ้ากรรมไม่หนัก พระช่วยได้ ถ้าหนัก พระก็ช่วยไม่ได้ ตอนตายถ้านึกถึงพระ ก็ยังไปสวรรค์ ผู้ถาม ทำอย่างไร จึงนึกถึงพระหรือความดีก่อนตาย หลวงพ่อ ต้องทำอยู่เรื่อยๆ เหมือนกับ ทำไมต้องกินข้าวทุกวัน ถ้าไม่ทำบุญ หรือทำแต่บางทีที่นึกออกได้ยาก เช่น มีคนแถววัดสแก ทำบาปกับปลาเอาไว้มาก ก่อนตาย พอน้องเข้าไปบอกว่าพุทโธ แกกลับบอกว่าแกงส้มปลาเทโพอยู่ในครัว พอพี่เข้าไปบอกว่า อะระหัง แกก็บอกว่ามีแต่ปลา มีแต่กระชังใส่ปลาทั้งนั้น สาธุ